คลิปนี้ผมจะมาพูดเรื่องการให้น้ำนะครับ ให้น้ำทุเรียนตั้งแต่แรกปลูกเลย ไปจนถึงนู่นแหละ ตอนจะเอาลูกนั่นแหละครับ หรือที่ผมเรียกว่าทุเรียนเล็กนะครับ ก็คือก่อนเอาลูก ตั้งแต่เริ่มปลูกไปถึงก่อนเอาลูก แต่ว่ามันจะไปถึงกี่ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปี หรือ 6 ปี แล้วแต่สวนที่ดูแลได้เนาะครับ ว่างามหรือไม่งาม ผมจะ แนะนำ การให้น้ำตั้งแต่ต้นจนจบเลยเนาะ เพราะว่าผมยังเห็นเยอะนะครับ ในเพจในกลุ่ม ที่ยังมีทุเรียนตาย จากผมสังเกตลักษณะใบนะครับ ก็คือ ให้น้ำไม่ถูกต้องแล้วก็การปลูกไม่ถูกต้องนะครับ ผมก็จะย้อนกลับมาเรื่อง การปลูกนิดๆหน่อยๆนะครับ เป็นพื้นฐานนะครับ แล้วก็ไปเรื่องการให้น้ำยาวๆในคลิปนี้ ก่อนที่ ผมจะพูดเรื่องการให้น้ำนะครับ พอดีมีเพื่อนๆมาคอมเมนต์ผมว่า พูดไปเยอะ ปลูกทุเรียนได้ขายหรือยัง ได้เงินแสนเงินล้านกับเขาหรือยัง ยังนะครับ ยัง ผมปลูกทุเรียนเล็กยังไม่ได้ขาย ยังไม่ได้กินสักลูกเลยครับ ผมปลูกทุเรียนเล็กผม เขียน ชื่อคลิปส่วนมากก็ติดคำว่าทุเรียนเล็กไปด้วยตลอดนะครับ ติดไปด้วยตลอด แล้วก็จะอธิบายให้ฟังว่า ผมเพิ่งปลูกทุเรียนนะครับ เพิ่งปลูกทุเรียนเป็นทุเรียนเล็กยังไม่ได้ ขาย ยังไม่ได้อะไรเลย แล้วก็ยัง ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนะครับ ก็พูดไปตามที่ ผมพอที่จะพูดได้นะครับ ก็รู้บ้างไม่รู้บ้างก็แล้วแต่ฟังเอานะครับ เป็นความรู้ไม่เป็นความรู้ก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดว่า มันไม่โดนใจหรือยังไงก็แล้วแต่ครับ กด dislike แล้วก็ปิดคลิปไปได้เลยครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับ ผมอธิบายให้ฟังนิดนึงว่า ทุกครั้งนะที่ผมทำคลิปเชิงลึกนะครับ ทำคลิปลงเชิงลึก ทำคลิปเรื่องโน่นนั่นนี่เชิงลึกการดูแลรักษาสวนใหญ่ทำไม สวนใหญ่บางสวน ก็ เป็นลูกแล้วโทรม ติดโรคตายยกสวน ทำไมบางสวนเป็นลูกแล้ว แม้แต่เอาลูกเล็กๆนะครับ เอาต้นเล็กๆ3ปี ก็ได้ขายได้เงินเนาะ แต่ว่าทุเรียนเขาก็ไม่ได้กระทบอะไรเลยทั้งที่ มีคำเตือนประจำนะครับ ว่าทุเรียนเล็กอย่าเอาลูกเนาะ ก็มันเป็นแค่นี้แหละครับ ก็เรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราเก็บรายละเอียดนี่แหละ เอา ง่ายๆเนาะ ก็คือผมไม่ได้รู้เรื่องอะไรนะครับ ผมไม่ได้เก่งด้วย ผมไม่ได้ อะไรมากมาย เพียงแต่มุมมองของผมเนาะ ก็คือ ผมปลูกจากความไม่รู้จากตอนแรกที่ ยากลำบากมากในการดูแลทุเรียนเนาะ ก็เพียรศึกษาเฝ้าดูนะครับ แล้วก็ เก็บ สิ่งต่างๆเป็นความรู้เนาะ อะไรที่พอที่จะบอกต่อได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับจะได้ไม่ต้องมามีปัญหาเหมือนผมนะครับแล้วก็จะไม่ต้องโดดเดี่ยวนะครับ โดดเดี่ยวเรา คนไทยด้วยกันเนาะผม ก็เข้าใจดีครับ ช่วยเหลือกันเท่าที่ผมช่วยเหลือได้นะครับสำหรับคนที่ ไม่ชอบหรือรำคาญ ก็ปิดไปได้เลยผมไม่ใช่คนเก่งด้วยผมเป็นคนที่ล้มเหลวในชีวิต ถือว่าล้มเหลวไหม ไม่รู้ผมเรียน นานใช้เวลาเรียนนานที่กรุงเทพนาน เรียนจนนู่นแหละจบปริญญาโทนั่นแหละทำงานบริษัทก็นู่นแหละขึ้น ตำแหน่งผู้จัดการแล้วแหละ ในตำแหน่งที่ หลายๆคนก็อยากเป็นอยากได้ด้วยนะ มีไม่กี่คนที่ ขึ้นมาทำตรงนี้ได้ผมว่าผมขึ้นจุดสูงสุดแล้วผมไม่ชอบแค่นั้นเอง ผมก็เลยกลับบ้านทำธุรกิจส่วนตัวนะครับทำธุรกิจส่วนตัวก็โง่ๆนะครับก็ยังมาเจ๊งอีกช่วงโควิดนะครับ ผมก็เลยมาทำสวนก็เพิ่งเริ่มทำสวนไม่กี่ปีเองครับ เพิ่งจะรู้จักต้นไม้เพิ่ง จะแยกข่ากับขิงออกจากกันได้นะครับ เพิ่งจะรู้ว่าอันไหนมะยงชิดอันไหนมะปรางนะครับ เพิ่งจะรู้ว่าลูกลองกอง กับเงาะมันต่างกันยังไงผมแค่นั้นแหละครับผมไม่ได้มีอะไรมาก เพียงแต่ว่าสิ่งใดที่พอ อยากจะบอกกับเพื่อนๆได้นะครับ ก็บอกจะได้ไม่ต้องโดดเดี่ยวนะครับแล้วก็ต้องไม่ต้อง ปวดหัวนะครับแล้วก็จะได้ไม่ต้องมาเจออะไรที่มันวุ่นวายนะครับสำหรับทุเรียนเวลาที่มันโทรมไปแล้วมันโทรมนานนะครับ มันโทรมนานผมก็แค่นั้นแหละครับก็แค่อยากบอกต่อแล้วก็ไม่อยากให้ใครโดดเดี่ยวนะครับ มีช่องทางบ้างมี ไกด์ไลน์บ้างมี ชี้ช่องบ้างอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมก็ไม่อยากจะพูดลงลึกเนาะ จนมีเพื่อนๆหลายคนถามในเรื่องเชิงลึกนะบางทีผมก็ตอบบางทีผมก็ไม่อยากตอบนะถ้ามันไปเกี่ยวข้องกับเคมีนะครับ กับยากับโน่นนั่นนี่ถ้าเกิดต้องพูดผมก็พยายามชั่งใจตลอดเนาะ ผมก็ไม่ได้อยาก ไป อะไรกับใครเนาะ มีขนาดคนมาโทรมาถามผมขายยาบริษัทไหน ขายตรงบริษัทนั้นเหรอขายตรงบริษัทนี้เหรอโอ้ โลกคุณแคบไปไหม มันมี บริษัทขายยาแค่2บริษัทเหรอในโลกนี้ในประเทศไทยเนี่ยที่ขายยาอยู่เนี่ย ที่ขายตรงเกี่ยวกับยาผลิตภัณฑ์ต่างๆอยู่มันมีแค่นั้นเหรอ ถ้าผมพูดเรื่องนั้นก็ต้องผมเป็นฝ่ายโน้นเหรอ จนมี ผู้หญิงคนหนึ่งก็เคย นี่แหละก็เคยมาคอมเมนต์แล้วก็เคยพูดเชิงไม่อะไรกับผมเยอะแยะมากมายในคลิปนี้ที่ว่าผมไม่บอกไม่สอนนะครับ ผมไม่อยาก จะพูดอะไรเยอะนะครับผมไม่อยากจะ บอกอะไรเยอะไม่อยากจะพูดอะไรเยอะนะครับมันเป็นพื้นที่สาธารณะ คนที่ชอบก็มีนะครับ คนที่ไม่ชอบก็มี ผมก็เท่าที่แนะนำได้ละครับ บอกเสมอว่าพึ่งพาตัวเองนะครับ พึ่งพาตัวเอง ทำไมผม มาทำคลิปนะครับทำไมผมพอจะทำคลิปได้ คือตอนที่ธุรกิจส่วนตัวผมเจ๊งเนาะก็ไม่รู้จะไปทำอะไร ก็มี ญาติผู้ใหญ่หลายๆคนที่ทำสวนทุเรียนอยู่นะ เขาก็บอก ทำเลย ใจหน่อย มีลำหัดลำโค่นหน่อย ชีวิตมัน ไม่ต้องราบเรียบอะไรขนาดนั้นนะครับ เสี่ยงได้ก็เสี่ยงนะครับ มันก็จะได้ มีลำหักลำโค่นนะครับ ผมก็เชื่อแล้วก็มาทำแล้วก็ผมก็เรียนต่างเรียนรู้จากสวนต่างๆนะครับ ที่ ญาติผู้ใหญ่ที่พอเขาให้คำแนะนำได้นะครับ หลายเรื่องก็เป็นความลับของสวนใหญ่นะครับ ผมก็เอามาเปิด แต่ว่ามันก็คงไม่โดนใจนะครับ เรื่อง คลิปเรื่องอะไรเนาะเรื่อง กิ่งเรื่องอะไรมันเป็นปัญหาเรื้อรังจริงๆผม ในสิ่งที่สำคัญในสิ่งที่ต้องเริ่มทำตั้งแต่ต้นผมก็บอกไปหมดแล้วนะครับ เท่านี้ที่ผมอยากพูดเนาะไปเรื่องการให้น้ำเลยนะครับ หลังจากผมขายทุเรียนแล้วคุณจะไม่ได้ยินเสียงผมแน่นอนนะครับ ผม ฟันธงให้เลย ผมไม่เอาสมองมาวุ่นวายกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ อย่างนี้นะครับ ช่วงนี้ผม ขาดทุนทรัพย์นะครับ ผมยังขาดเงินซื้อปุ๋ยอยู่นะครับ ทุเรียนผมก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยมา 2-3 เดือนแล้วมั้งครับ ก็ตามนั้นแหละครับ ผมยังต้องใช้เงิน ผมก็ยังต้องฝืนทำนะครับ ฝืนทำคลิป ฝืนทำอะไรอยู่เนาะ ไปกันนะครับ เอาวิธีปลูกคร่าวๆก่อนนะครับ วิธีปลูกคร่าวๆไม่ได้มีอะไรเลยครับ วิธีปลูกของผม อีกอย่างหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้มากขึ้นนะครับ กับการปลูกทุเรียน ปลูกแล้วก็เขาติดดีมันเป็นยังไงนะครับ ยังไงเนี่ยผม อย่างแรกเลยเนี่ย ผมแนะนำให้ยกโคกนะครับจำเป็นมากจำเป็นกับทุเรียนมาก มันให้น้ำลำบากสำหรับทุเรียนเล็กนะครับ จริงๆทุเรียนเล็กเขาชอบน้ำนะครับเขาชอบน้ำเยอะแต่ว่า ถ้าเกิดเราไม่ยกโคกมันก็จะแช่ขังนะครับ ปริมาณมันก็จะผิดเพี้ยนไปจากที่ผม จะอธิบายให้ฟังนะครับหนึ่งยกโคกจำเป็นมากครับจำเป็นจริงๆในการยกโคกยกได้ยกอันนี้ก็บกจกยกครับ บกจกยกผมก็บกจกนี่แหละขูดถากถากถากหน้าดินแถวนั้นมานะครับก็ยกขึ้นมาเป็นโคกนะครับ เวลาจะปลูกนะครับหลุม อีกอย่างหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้นะครับก็คือดิน บริเวณหลุมเนี่ยนะครับ ถ้าทำให้เขาร่วนได้ มากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับยิ่งติดง่ายแล้วก็ยิ่งโตเร็วนะครับ ขุดหรือจะพรวนหรือจะยังไงก็แล้วแต่นะครับแต่ว่า ขอให้เป็นดินร่วนเนาะ แต่ว่าสำหรับผมนะไม่ได้เอารองก้นหลุมด้วย มูลสัตว์หรือว่าใส่ปุ๋ยรองก้นหลุมสำหรับผมนะครับสำหรับคุณคุณอยากทำก็เรื่องของคุณนะครับผมก็จะพูดไปในเรื่องของผมนะครับ แล้วแต่คุณนะครับ นี่แหละครับสิ่งที่ขาดไม่ได้นี้ในคลิปที่ผมแนะนำนะครับอิมิดาโกจีครับแล้วก็ไตรโคเดอร์มาโรยก้นหลุมและโรยบริเวณโดยรอบนะครับจากพื้นที่ปลูกคุณจะเห็นชัดเจนว่ามันรกมากแล้วก็มัน เป็นสภาพที่ไม่ควรปลูกทุเรียนนะครับมัน ปลวกมันเยอะแล้วก็หนอนมันเยอะนะครับรากทุเรียนเต็มไปหมดเลยครับฟูไปหมดเลยเป็นสภาพที่ไม่เหมาะสมแต่ว่าผมทำได้เท่านี้นะครับ จะเอารถจกรถอะไรเข้ารถเกียรรถคาดอะไรเข้ามันก็ไม่ไหวแล้วนะครับ ก็หมด ทุนทรัพย์ก็เท่านี้ปลูกเท่าที่ ไปได้นะครับพอไปได้ก็ไปก็มีไตรโคเดอร์มาแล้วก็อิมิดาโกจีนะครับโรยก้นหลุมนะครับเรื่องอิมิดาโกจีผมพูดหลายเรื่องหลายครั้งแล้วนะครับว่าทำไมผมเลือกใช้นะครับไม่ใช่ยาที่ดีนะครับ เป็นยาที่แย่ที่สุดในกลุ่มโรยด้วยซ้ำนะครับ มันก็จะมีสตาร์เกิลจีมีฟูราดาน มีอีก หลายตัวนะครับทำไมผมยังแนะนำตัวนี้อยู่ ก็อย่างตามที่คลิปผมแนะนำไปแล้วล่ะครับก็คือ เขาออกผลกับ ส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตที่เลี้ยงลูกด้วยนมน้อยที่สุดนะครับน้อยที่สุดในบรรดา แบบโรยนะครับ ก็มนุษย์ก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับมันจะเป็นอันตราย กับหมากับแมวกับ วัวกับควายใต้ต้นทุเรียนเราด้วยกับเรานี่แหละเวลาไปถอนหญ้าถอนอะไรนะครับมันระเหยขึ้นมาเป็นไอมันก็อันตรายนะครับ กลุ่มอื่นๆเนาะผมแนะนำเป็นอิมิดาโกจีนะครับ สำหรับถามผมว่ามีอยู่แล้วใช้ไหมใช้ได้เลยคุณอยากใช้อะไรใช้ได้เลยคุณอยากลอง ด้วยมูลสัตว์ก็ลองได้เลยครับคุณอยากใส่ปุ๋ยก็ใส่ได้เลยครับสวนทุเรียนคุณต้นทุเรียนของคุณนะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมนะครับผมพูดในเรื่องของผมนะครับ ผมเล่าวิธีปลูกของผมนะครับ ก็แล้วแต่คุณครับคุณพิจารณาเองได้เลยอยากด่าอยากว่าอะไรก็ตามสบายครับตามสบายเลย ก็แค่นี้ครับวิธีปลูกนะยกโคกนะครับแล้วก็ พยายามทำดินให้ร่วน โดยรอบบริเวณโดยรอบนะครับแล้วก็โรยด้วยไตรโคเดอร์มาแล้วก็อิมิดาโกจีที่ก้นหลุมแล้วก็โดยรอบปลูกอย่าปลูกลึกนะครับอย่าปลูกลึกปลูกให้เห็นปากถุงนะครับ ปลูกให้เห็นไอ้ปากถุงเดิมนะครับให้มองเห็นปากถุงเดิมหรือว่ามีดินคลุมอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ แค่นี้เองวิธีปลูกนะครับ ส่วนการวิธีการให้น้ำนะครับหลังจากปลูกเสร็จแล้วแบบนี้นะครับช่วง3วันแรกผมอยากให้น้ำ ตอนไหนดินแห้งก็ให้ได้เลยนะครับผมก็ให้2ครั้งก็มี3ครั้งก็มีครับช่วง3วันแรกเนาะไม่อยากให้เขากระทบ แดดมากนะครับเพราะว่าผมไม่ได้คุม แสลงนะครับ ถามว่าคุมแสลงมันมีผลเสียหรือมันมีผลดีอะไรเหรอ มันมีผลร้ายแรงอะไรเหรอทำไมผมไม่ทำ ไม่เกี่ยวนะครับ ผมไม่มีเงินซื้อครับ จบเนาะผมไม่มีเงินซื้อผมก็เลยไม่คุมแค่นั้นเองครับ โอเคไหม จบเนาะครับผมไม่คุมเพราะว่าผมไม่มีเงินซื้อมันไม่ได้มีผลเสียอะไรนะครับ อาจจะมีผลดีเยอะด้วยก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่คุณครับ แต่คุมไปยังไงก็ อย่าไว้นานนะครับแดดจะไม่พอนะครับโดยเฉพาะเราปลูกหน้าฝนนะไม่ค่อยมีแดดนะครับ หลังจากเราปลูก3วันแรกแล้วเนาะที่ให้น้ำตอนเขาแห้งเลย1เดือนแรกยังไงผมก็ยัง อยากให้น้ำทุกวันนะครับอยากให้น้ำทุกวัน ให้ตอนเช้าได้จะดีนะครับก็พอพูดเรื่องชัดเจนลงไปว่าให้ตอนเช้าก็จะ มีเพื่อนบอกให้ตอนสายก็ไม่เห็นมันตายให้ตอนเที่ยงก็ไม่เห็นมันตายให้ตอนเย็นมันก็ไม่เห็นมันตายมันเป็นเรื่องของคุณนะครับคุณจะให้กลางคืนมันก็เรื่องของคุณแต่ว่านี่มันเป็นคลิปของผมผมแนะนำวิธีที่ผมปลูกแล้วมันรอดให้ตอนเช้า ตอนเย็นมันมีเชื้อราหลายตัวนะครับถ้ามีความชื้นผ่านกลางคืน เชื้อรามันจะ เจริญเติบโตได้ดีในสภาวะแวดล้อมที่เขาเหมาะสมนะครับคือหนึ่งเลยล่ะเชื้อรานี่คือไม่ชอบแสงครับถ้าไม่มีแสงมืดทึบ เมื่อไหร่นะครับ ขมุกขมัวมืดไม่มีแสง แล้วก็หมักหมมนะครับเขาก็จเจริญเติบโตตามของเขานะครับเราให้ตอนเช้ากว่าจะค่ำมันก็ดินมันก็หมาดไปแล้วนะครับให้ตอนกลางคืนก็มีความเสี่ยงนะครับคำว่ามีความเสี่ยงก็หมายความว่าอาจจะ มีเชื้อรากิน หรืออาจจะไม่มีก็ได้นะครับก็แล้วแต่ครับแล้วแต่1เดือนก็ยังให้ทุกวันอยู่นะครับหลังจากนั้นก็ พิจารณาตามสภาพดินนะ ผมจะไม่พูดว่าให้น้ำ กี่ลิตรต่อต้น300ลิตร100ลิตร30ลิตรต่อต้นผมจะไม่บอกแบบนั้นนะครับ ผมก็ต้องมาพาคำนวณน้ำอีกคำนวณระบบคำนวณเวลาอีกสปริงเกอร์หัวแบบไหนปั๊มแบบไหนอีกนะครับมันยุ่งยากเอาแบบนี้แล้วกันนะครับทุเรียน เอาง่ายๆ ก็คือทุเรียนเนี่ยนะครับ เมื่อเราปลูกใหม่เนี่ยเอาส่วนผมก่อนนะ1ปีผมยังให้น้ำทุกวันอยู่นะครับแต่ผมจะบอกวิธีสังเกตกับคุณนะครับ ถ้าเกิดว่า ตอนเช้าเลยตื่นตอนเช้าเลยนะครับแล้วทุเรียน เราเฉา คือตื่นมา สังเคราะห์แสงอยู่แค่แป๊บเดียวแล้วก็นอนต่อนะครับสังเคราะห์แสงก็คือใบเขาจะตั้งชันขึ้นนะครับแล้วใบมันจะชันขึ้น สายๆมาหน่อย9โมง10โมงนะครับ แป๊บเดียวเขาก็เริ่มนอนทุเรียนปลูกใหม่เขาค่อนข้าง บอบบางอยู่แล้วนะครับบอบบางอยู่แล้ว เขาโดนแดดมากก็ไม่ได้นะครับเขาก็จะนอนนอนคืออาการเขาใบตกนะครับ ใบตกห้อยลงมานะครับคือเขานอน แบบนั้น ทุเรียนมันจะไม่โตดีนะครับแล้วก็จะไม่แข็งแรงนะครับ ยังไงคุณพยายามเพิ่มปริมาณน้ำขึ้นเรื่อยๆนะครับจนยืดเวลานอนของเขานะครับให้เขานอนเวลา 11 โมงเป็นขึ้นไปเป็นเรื่องดีนะครับ 11 โมงเที่ยง สมมุติว่าตอนแรกเขานอน 9 โมงใช่ไหมครับคุณเพิ่มปริมาณน้ำต่อวันไปนะครับ น้ำต่อวันไปเขาก็จะยืดเวลานอนของเขาไปอีกนะครับก็จะตื่นมาอีกประมาณ 10 โมง ให้ไปอีกก็จะเป็น 11 โมงให้ไปอีกก็จะเป็นเที่ยงนะครับ หลังจากเที่ยงไปแล้วนี้ไม่เป็นไรนะครับให้ นอนเที่ยงนอนบ่ายโมงนอน 11 โมงพอได้นะครับแต่อย่านอนแต่เช้ามากนะครับมันจะเป็น กลายเป็นว่า ปลูกทุเรียนปีหนึ่งยังต้นเท่าเดิมนะครับ เป็นไปได้นะครับที่ปลูกทุเรียน ปีหนึ่งต้นเท่าเดิมเวลาแตกยอดมามันก็ยุบลงไปด้วยนะครับก็เห็นยอดใหม่เดินเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็จะยุบลงไปด้วยเหมือนกันครับ เอาเป็นว่าการให้น้ำแบบนี้นะครับเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับให้เขานอนยืดไปเรื่อยๆนะครับ นอนยืดไปเรื่อยๆแล้วให้ไปได้ถึงแค่ไหนนะครับเราให้น้ำได้ไปถึงแค่ไหน ให้น้ำไปจนถึงจุดที่เขาไม่ตื่นเลยในตอนเช้านะครับ แดดดีๆแดดออกแดดกำลังแดดลำไรแดด ที่พอตากอุ่นๆนะครับที่เราไปตากแดดแล้วรู้สึกดีแต่ทุเรียนก็ยังไม่ตื่นอันนี้คือน้ำเยอะไปแล้วนะครับ พูดง่ายๆว่าไม่ตื่นตอนเช้านะครับใบตกตั้งแต่เช้าแล้วไม่ตื่นขึ้นมาเลยนะครับอันนี้น้ำเยอะไปนะครับน้ำเยอะไปถามว่าน้ำเยอะไป 2-3 วันนี้เป็นไรไม่เป็นนะครับไม่เป็นยังทนได้นะครับอาจจะมี สลัดใบนะครับสลัดใบก็จะเข้าสู่ภาวะที่ไม่พึงประสงค์อีกนะครับก็ตามนั้นก็ลดปริมาณลงนะครับให้เขานอนประมาณเที่ยงนะครับ โอเคไหมครับเรื่องน้ำ ทุเรียนเล็กชอบน้ำนะครับแต่ว่าไม่ชอบน้ำความชื้นชอบเปียกชื้นนะครับให้น้ำกว้างๆไว้นะครับให้วงน้ำกว้างๆไว้เวลาที่แดดออกนะครับ น้ำที่อยู่รอบนอกทรงพุ่มนะครับ เขาก็จะระเหยออกมาเป็นความชุ่มชื้นนะครับเวลาเดินเข้าไปผ่านต้นมันก็จะรู้สึก เรารู้สึกเย็นๆนั่นแหละครับมันก็ระเหยขึ้นมานะครับ ให้น้ำวงน้ำกว้างๆไว้นะครับ ผมไม่ลงลึกในรายละเอียดสปริงเกอร์นะครับผมเคยพูดแล้วเพราะว่ามันก็มีคน หลายกลุ่มสปริงเกอร์มันมีหลายแบบหลายยี่ห้อมากนะครับ เขาก็ใช้กันปลูกทุเรียนก็โตได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นคำแนะนำของผมก็ เป็นทรงกลมออกตามทรงพุ่มนะครับไล่ได้เป็น raindrop จะดีนะครับ น้ำมันไม่ไหลออกนะครับหัวสปริงเกอร์หัว500ของผมเนี่ย เวลาลดจริงๆนะถ้าเกิดว่าน้ำเบาๆนะครับน้ำความดันไม่แรงเขาจะออกตรงทรงพุ่มมันจะเยอะไปนะครับ เขาก็จะไหลออกแต่ว่าในกรณีของผมนี่คือ ปั๊มผมแรงนะครับน้ำเขานี่เลยครับมาถึงตกล่องนี่เลยครับ รัศมี 4-5 เมตรนะครับมันออกมากระจายทรงรอบนอกนะครับก็เป็นผลดีที่ผมชอบนะครับผลเสียก็คือหญ้ารกเหลือเกินหญ้าสวยนะครับ ก็ขยันตัดหน่อยอะไรหน่อยนะครับ ถ้าเป็นคำแนะนำของผมก็เป็นหัว raindrop นะครับถ้าท่านจะใช้หัวงูเห่าแบบฉีดแบบ3หัว4หัวแบบไหนก็แล้วแต่คุณนะครับตัก สายยางรถอะไรก็ได้แล้วแต่ครับแล้วแต่ แยกนะครับแยกระหว่างคำแนะนำของผมกับ ทำสิ่งที่ทำได้แบบอื่นก็ทำได้นะครับถ้ามันไม่ดีใช้ละตายทุเรียนบริษัทขายหัวสปริงเกอร์มันคงเจ๊งไปแล้วมั้งครับ 1 ปีผมก็ยังรดทุกวันอยู่นะครับแล้วก็ เช็คตามแบบที่ผมบอกนะครับคราวนี้มันจะมา สภาวะปกติแบบนี้มันเป็นเรื่องง่ายนะครับมันก็จะมายุ่งยากมากขึ้นนะครับในเรื่องของฤดูหนาวนะครับ ฤดูหนาว ก็คือปกติแล้วเนี่ยถ้ามันหนาวจัดนะครับถ้าเกิดว่าอุณหภูมิ 15 ต่ำ 20 แล้วกันครับถ้าเริ่มต่ำ 20 นะครับเรื่องการนอนตอนเช้านะครับ ก็ยังเป็นเรื่องที่มันคาบเกี่ยวนะครับคาบเกี่ยวเรื่อง ทุเรียนนะครับว่าเวลามัน โดน ความหนาวมากๆนะครับละเขาไม่ตื่นนะครับเขาไม่ตื่นรากเขาไม่ตื่นเลยครับ รากเขานอนนะครับรากเขานอนอันนี้ก็อย่าไปกระทุ้งน้ำเยอะนะครับดูสภาพด้วยว่าถ้าเกิดตอนนี้มันหนาวอยู่ก็ไม่ควรพิจารณาเรื่องน้ำตามวิธีการที่ผมบอกนะครับ หน้าหนาวหนาวมากๆนะครับแต่ว่าถ้า25องศาขึ้น20องศาขึ้นก็ยังใช้วิธีนี้ได้อยู่นะครับ คราวนี้มาพูดกันถึงเรื่องร้อนนะครับ ในหน้าร้อนเนี่ยแม้แต่แดด6 โมงเช้ามันก็ร้อนแล้วนะครับทุเรียนมันตื่นแค่แป๊บเดียวจริงตื่นมาเจอแดดนะครับมันก็นอนต่ออีกนะครับวิธีการให้น้ำแบบนี้ก็ใช้ไม่ได้แต่เมื่อคุณปลูกไปคุณอยู่กับเขานะครับถ้าเกิดมันไปดูเขาเดินดูเขาคุณจะดูทรงดูท่าทีเขาออกนะครับ ร้อนจัดก็ใช้ไม่ได้นะครับเขาไม่ตื่นในตอนเช้าก็จะไม่ใช่ว่า น้ำไม่พอแต่เพียงอย่างเดียวนะครับอาจจะแดด จัดนะครับแดดแรงแต่เช้าแล้วก็หนาวจัดนะครับ ก็ดูสภาพหลายอย่าง ประกอบกันแล้วกันเนาะครับดูว่าขุดดินดูแล้วกันครับว่าดินมันยังชุ่มไหมลึกลงไปประมาณคืบ หนึ่งข้อมือนะครับหนึ่งคืบอะครับประมาณ 10-15 เซนเนี่ยดินยังเปียกอยู่ไหมแม้หน้าดินแห้งนะครับแต่ว่าข้างล่างยังเปียกอยู่ก็โอเคครับไม่ต้องรดซ้ำก็ได้นะครับ คราวนี้มาพูดกันเรื่องหน้าฝนนะครับเวลาที่หน้าฝน คุณจะเห็นว่าบริเวณโดยรอบเนี่ยมันเปียกไปหมดนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วรอบๆต้นทุเรียนเราเนี่ยอาจจะแห้งก็ได้นะครับเพราะว่า เรายกโคกใช่ไหม น้ำฝนที่มันตกรุนแรงนะครับมันก็จะไหลออกนะครับลองขุดดูก็ได้ครับขุดนอกทรงพุ่มนะครับอย่าไปขุดสับรากนะครับ ลองขุดดูในสภาวะ อากาศที่แปรปรวนนะครับผมแนะนำให้ขุดนะครับ ใต้ลงไปประมาณ 10-15 เซนนะครับจากหน้าดินลงไปถ้าเขายังมีความชื้นอยู่นะครับก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าถ้าเขาแห้งลงไปลึกขนาดนั้นก็ควรให้นะครับควรให้ คราวนี้มาพูดกันเรื่องทุเรียนเริ่มโตขึ้นมานะครับเราให้แค่ไหนนะครับ ของผมเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมเลยนะครับก็ยังให้น้ำทุกวันเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม พูดถึงตรงนี้นะครับก็แม้จะเป็นวิธีของผมแล้วก็ มีคนอีกหลายกลุ่มกลัวน้ำนะครับทุเรียนกลัวน้ำ หลายหลายภาคเลยผมอธิบายเรื่องภาคอีสานให้ฟังแล้วเนาะผมก็ เจาะจงลงไปที่ภาคอีสานนะแม้แต่การทำลูกทำอะไรแล้วก็ผมก็พยายามเจาะจงไปเรื่องคำว่าทุเรียนเล็กนะครับเนื่องจากผมยังไม่เคยขายทุเรียนนะครับแล้วก็ เป็นคนโง่ๆนะครับที่อยากทำคลิปนะครับ หาเงินแค่นั้นแหละครับ เวลาที่ ให้น้ำผมก็ยังเหมือนเดิมนะครับเนื่องจากภาคอีสานนี้มันจะเป็น ฝนแค่ประมาณ 3-4 เดือนนะครับแต่ว่าจะเป็นภาคตะวันออกหรือภาคใต้เนี่ยฝนเขาชุกนะครับ8 เดือน ปีหนึ่งอ่ะฝนตกอยู่8 เดือนนะครับ ต่างจากบ้านเรานะครับถ้าเป็นแบบนั้นก็แล้วแต่ สภาพที่คุณ พิจารณาต้นของคุณนะครับเลี้ยงมาโตมานะครับก็แล้วแต่คุณนะครับพิจารณาจากใบกับการตื่นนอนกับการสังเคราะห์แสงเป็นหลักละครับ แต่ว่าภาคอีสานนี้ผมยังให้ทุกวันอยู่นะครับผมให้ทุกวันไปจนนู่นเลยครับ2 ปีกว่า3 ปีจากนั้นก็เริ่มมาเป็น2 ปีกว่าๆ2 ปีครึ่งนะครับก็เป็นวันเว้นวันนะครับ ดูจากสภาพมันเริ่มมี ใบตกเยอะไหมเริ่มมี น้ำขังใบร่วงเยอะไหมผมก็พิจารณาตามนี้นะครับถ้าเกิดว่า ใบตกๆแล้วใบเริ่มร่วงนะครับใบอ่อนขึ้นแล้วก็ใบเริ่มร่วง ร่วงนี่ ใบแก่ร่วงมันมีหลายร่วงนะครับผมจะเล่าให้ฟัง ถ้าเกิดว่าแตกยอดมาแล้วใบเริ่มกลางแล้วใบใหม่มันเยอะถ้าร่วง สภาพนี้ก็เป็นปกตินะครับแต่ว่าเพิ่งจะตั้งปีหรือว่าเพิ่งจะ มียอดขึ้นมาก็ใบร่วงอันนี้ไม่ปกตินะครับไม่ปกติ มันควรจะมีใบใหม่เยอะแล้วนะครับแล้วก็อาหารไม่เพียงพอนะครับ เขาถึงร่วงแบบนี้ก็เป็นปกตินะครับเป็นปกติ ตามนั้นเลยครับตามนั้นการให้น้ำผมก็มีอยู่เท่านี้นะครับมีอยู่เท่านี้จริงๆก็ส่งประมาณนี้เลยครับเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรนี้ก็ไม่ได้ฟิกนะครับผมก็เคยทำเรื่องปุ๋ยไปหลายเรื่องแล้วเพียงแต่ มันก็จะมีปุ๋ยกระตุ้นยอดกับปุ๋ย ทำให้ใบเขียวแล้วก็ลำต้นใหญ่ผมก็อธิบายชัดเจนไปแล้วลองค้นหาด้วยคำว่าปุ๋ยในช่องของผมนะครับคุณก็จะเจอนะครับ จริงๆก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่คุณจะใช้เคมี ตลอดเลยก็แล้วแต่คุณนะครับ มีผลกระทบมันก็ส่วนคุณนะครับ บางทีผมก็ห่วงคนอื่นมากเกินไป บางทีผมก็พูดเยอะไปผม ขอโทษด้วยแล้วกันครับ ผมจะไม่พยายามลงในรายละเอียดนะครับ ผมจะทำคลิปเหมือนคนอื่นแล้วนะครับทำคลิปที่มันได้เงินนะครับ ทำช่องมา4 ปีแล้วนะครับทำแต่เรื่องปลูกทุเรียนนะครับ ก็เนื่องจากว่าคนปลูกแล้วมันตายวนอยู่อย่างนั้นแหละครับ ทำเรื่องคลิปปลูกทุเรียนของผมคลิปปลูกทุเรียนของผมมีคนดู300,000แล้วนะครับ แต่ผมก็ไม่ทำซ้ำ ผมพยายามว่าอ้าวถ้าปลูกรอดแล้วเราไม่พยุงเราไม่แนะนำต่อแล้วเขาจะไปยังไงนะครับ ต่อไปก็แล้วแต่ผมก็จะทำเครื่อง คลิปที่มันวนอยู่อย่างนี้แหละครับคลิปที่มันได้เงินนะครับคลิปที่ เหมือนคนอื่นเขาทำกันนะครับก็คือคลิปปลูกนะครับ คลิปปลูกเป็น10คลิป20คลิปก็ได้เงินวนไปอยู่อย่างนี้แหละครับทั้งที่คลิปเนื้อหาลงเนื้อหาสาระมีคนสนใจน้อยมากนะครับ แล้วก็มีคนกด dislike เยอะมากนะครับแล้วก็มีคนด่าเยอะมากผมก็ฝืนทำมาตลอดผมก็อยาก มีเพื่อนในกลุ่มหนึ่งที่ ตามแนวทางนี้ก็ยัง follow อยู่ผมก็ยัง อยากเป็นกุญแจนะครับ ไขบ้างนะครับให้ ไกด์ไลน์ให้ ทิศทางบ้างที่พอจะคิดอะไรออกนะครับผมก็ยังพยายามทำตรงนั้นอยู่แต่ว่า บางทีผมว่าต้องพิจารณาใหม่แล้วนะครับ ทำคลิปให้น้ำวนไปครับ8คลิป10คลิปทำคลิปปลูก10คลิปนะครับปลูกแบบนั้นแบบนี้นะครับปลูกแบบตัดถุงไม่ตัดถุงนะครับตัดครึ่งถุงนะครับตัดข้างนึงนะครับ ก็แล้วแต่ครับเดี๋ยวผมก็จะพิจารณาไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ทุเรียนผมถ่ายตอนประมาณนั่นแหละครับประมาณ10เดือน11เดือนนะครับ อันนี้เป็นโซนทุเรียนเล็กนะครับการให้น้ำสังเกตน้ำของผม แรงดันเนื่องจากแรงดันสปริงเกอร์มันเยอะนะครับแม้ผมจะให้หัวแบบนี้แต่มันไม่ได้หมุนอยู่ใกล้ๆต้นแล้วก็จุ่มปุ๊กแบบน้ำเยอะๆนะครับ หัวแบบนี้ถ้าเกิดว่าเราให้น้ำเยอะๆแรงดันน้ำเราไม่เพียงพอนะมันจะออกแคบๆแล้วก็น้ำมันก็จะออกเยอะๆแคบๆนะครับ น้ำมันจะเยอะไปมันจะไหลออกนะครับแต่ว่าในกรณีของผมนะ หัวสปริงเกอร์ผมจะแรงมากคุณจะเห็นว่ามันสาดมาถึงต้น กล้วยเลยนะครับ มันก็เปียกไปทั่วบริเวณนี่แหละครับ ข้อเสียก็คือนั่นแหละครับก็คือหญ้ามันขึ้นเยอะนะครับ ผมถึงไม่พยายามพูดถึงหัวสปริงเกอร์และปริมาณน้ำนะครับ ดูเอาพิจารณาตาม ใบที่ผมบอกนะครับ ตามนี้นะครับ ใกล้แล้วล่ะครับใกล้จะได้เลิกทำคลิปเต็มทีแล้วล่ะครับเพราะว่า ไม่ปีนี้ก็ปีหน้าผมก็ได้ขายแล้ว อันนี้ผมถ่าย 2-3 เดือนแล้วนะครับตอนนี้ทุเรียนสวนใหญ่ผมสวยมากครับ สวยมาก อันนี้ตอนที่ เพิ่งหมดหน้าแล้งใหม่ๆนะครับเรื่องตัดแต่งกิ่งแล้วก็เคลียร์โคนนะครับแล้วก็ จัดทรงพุ่มจัด ใบนะครับจัดใบ ตอนนี้กิ่งใหญ่มากนะกิ่งที่เล็กๆตอนนั้นนะครับกิ่งที่เล็กๆเห็นตอนนี้นะครับตอนนี้ใหญ่มากครับใหญ่เกินแขนไปแล้วแม้ช่วงเวลาที่จะผ่านไปแค่ประมาณ เดือนหรือ2เดือนนะครับอย่างมากก็2เดือนนะครับ2เดือนกว่าๆแต่กิ่ง ใหญ่มากแล้วนะครับแม้แต่ปุ๋ยไม่ค่อยมีเงินซื้อใส่นะครับก็พอได้อยู่นะครับ สรุปการให้น้ำก็จบตามนี้นะครับส่วนวิธีทาง ก็ตามนั้นนะครับก็ตามที่ผมบอกนะครับ ใส่ปุ๋ยบ้างไม่ใส่ปุ๋ยบ้างก็พอไปตามกระเยิมผมนะครับ ก็ผมขอโทษขออภัยเพื่อนๆ ที่ฟังแล้วรู้สึกรำคาญนะครับรู้สึกว่า พูดเยอะพูดมากพูดแนะนำโน่นนั่นนี่ ได้เงินหรือยังได้เงินทุเรียนหรือยังถ้า ผมได้เงินทุเรียนคุณไม่ได้ยินเสียงผมแน่นอนครับ อีกไม่นานครับอีกไม่นานแน่นอนครับ จริงๆแล้วมันเป็นข้อมูลเชิงลึกที่ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยจะบอกนะก็มีแต่ผมที่เอามาพูดนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่า ผิดอะไรนะครับ จริง หรือว่าผิดที่ผมไม่ตามกระแสนะครับผิดที่ผมไม่ทำคลิปเหมือนคนอื่นนะครับ ผิดที่ผมไม่ เหมือนคนอื่นอะทำคลิปปลูกมา20คลิปแล้วนะครับ คลิปปลูกของผมเนี่ยคนดู 300,000นะครับผมยังทำแค่คลิปเดียวเลยครับ จริงผมก็ไม่ได้วนทำซ้ำเพราะผมคิดว่าปลูกแล้วมันรอดแล้วแล้วเขาจะไปต่อยังไงผมก็คิดถึงตรงนั้นนะครับ ก็แล้วแต่ครับจากนี้ไปผมก็ไม่รู้ ยังไง ดูกันแล้วไม่ดูกันแล้วนะครับ เพราะว่ายอดผมก็2 เดือนสมทบมาซื้อปุ๋ยผมก็ยังพอใส่ได้ยังพอไปได้นะครับ ยังไงปลูกแล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนได้กินนะครับได้กินทุเรียนอย่างที่ผมบอกนะครับทุเรียนปลูกเองมันอร่อยมากนะครับ นอกจากอร่อยมากก็ซื้อกินแล้วนะครับช่วงเวลาในการกินก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับนอกจากนั้นเวลาที่เราปลูกทุเรียนกินเองนะครับทุเรียนที่ใช้สารเคมีน้อย โคตรอร่อยครับ แซ่บมากครับ บวกความฟินในการปลูกเองฝีมือตัวเองนะครับอร่อยขึ้นประมาณ 300% ครับ ลองดูครับลองดูว่ามันจะเป็นอย่างนั้นไหม ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ